วันนี้ตามเรามาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ น่าพักมากเลย เป็นแบบรีสอร์ทเล็กๆค่ะ ชื่อ The Sun of Granary Resort and Villa Ubud ค่ะสระว่ายน้ำนี่นั่งข้างริมสระเขาเนาะ เนี่ยรอบๆคือแบบต้นไม้ดอกไม้ คือมันร่มรื่นอ่ะมันร่มรื่นมันชิล ดูเลอค่าดูแพงอ่ะดำกับเทาตัดกันแล้วมันออกมาแบบ เราเคยเจอรีสอร์ทแบบดำทองดำเทาอะไรอย่างเงี้ยมันจะสวยมากเลย เขาเป็น eco resort เนาะก็ concern เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องความเป็น green resort ห้องนี้ข้างหน้าวิวสวยมากเลยนะ เป็นนาข้าวอะไรอย่างเงี้ยสวยมากเขียวเลย เราชอบมากเลยเราเป็นคนชอบกิจกรรมอะไรก็ตามอ่ะที่มันพาเราไปเดิน พาเราไปแบบเดินเจอแสงแดดตอนเช้าเนี่ยมันคือดีที่สุดดีที่สุดของในบรรดากิจกรรมทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถ้าใครมาแล้วก็ขอให้ลองก็ลองดูค่ะ ใครมาลองดูว่ากิจกรรมเขามีอะไรแต่อย่าลืม afternoon tea ก็เลิศนะ นั่งแบบชิลแล้วก็กินอะไรกรุบกริบแบบเอ่อช่วงบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ